มาแล้วครับมา กองแช่งครับ รอบเดียวต้องห้ามหยุดนะครับ รอบเดียวหยุดไม่ได้นะครับ อะไรอ่ะ โอ้ยอะไร
วันนี้อะไรเนี่ยเยอะมาก
ถ่ายครับถ่ายครับ เยอะเยอะเกินเยอะเกินโอ้โหเยอะเกินเนาะ เอาครับเอาครับเอาครับ ยังครับยังครับยังครับ อ่ะ
ล้อของ
เอาเลยครับ เอ้ย
ไม่หมุนนะ
เอามาเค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 อะไรเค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 
ทำไมล้อไม่หมุนนะ
มันยังไม่ได้อะไร ไอ้ล้อไม่หมุนเนี่ย โค้ดผิดหรือเปล่า